สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยาจากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ แล้วก็พี่เคสนะคะ มีเคส อ่า วันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงสอนให้เราหวาดหวาดกลัวกรรมนะคะ อ่า ใช่หรือเปล่านะคะ คือพระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องกรรมไว้ไว้ว่าอย่างไรนะคะ ที่จะทำให้เชื่อมโยงกับการปฏิบัติค่ะ
การ หวาดกลัวกรรมคือ อย่างชั่วเกรงชั่วอะไรนะละอาย
กลัวบาป อืมละอายชั่วกลัวบาป
เกรงชั่ว ละอายชั่วกลัวบาปอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นการสอนที่ที่มันถ้าเราฟัง เท่านี้แล้วเราเราจะรู้ว่าเออละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อความบาปเราจะได้ไม่ทำอีกแต่ว่าเวลาทำไปแล้ว ก็ให้ถือสติที่ปัจจุบันนะคะเพราะว่าอะไรที่ทำไปแล้วมันย้อนแก้ไขไม่ได้แต่ใช่ค่ะเราก็จะต้องได้รับผลนะคะแต่ว่าสติ ของเราก็จะ เขาเรียกว่าเอากุศลใหม่ทับอกุศลที่จะเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกจากความคิดปรุงแต่งในสิ่งที่ทำไปแล้วและแก้ไขไม่ได้เนี่ยทับเข้าไปก่อนนะคะเพื่อจะได้ไม่หมองเศร้าแล้วเกิดอกุศลต่อภายในจิตเป็นความคิดปรุงแต่งทำให้ มีจิตใจเศร้าหมองคิดลบและก็พานฟุ้งซ่านนะคะ การฟุ้งซ่านคือการไม่มีสติ สัมปชัญญะจะคิดจะทำอะไรก็มีแต่ความหวาดกลัวเพราะเราได้ตั้งปราการที่จะ เหมือนคนทำผิดอะค่ะมันจะสร้างป้อมปราการขึ้นมาเลยหนึ่งสองสาม แล้วพร้อมจะระเบิดพังทลาย แต่จริงๆแล้วเหมือนกับภายในอะค่ะลึกเข้าไปเนี่ยก็รู้นะ พลาดไปละแต่ไม่ต้องการให้ใครมาซ้ำไงมาซ้ำตัวมันจะสร้างป้อมโอ้ฉันรู้นะเราก็พร้อมที่จะโมโหต่อได้นะในขณะที่ตัวเองอะ ตั้งไปว่ากำลังจะดับนะขอโทษทุกอย่างแต่ว่าถ้าใครมาสะเทือนอีกที ก็ระเบิดขึ้นมาได้อีกเคยเป็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันการที่พระพุทธศาสนาสอนให้เราละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปแต่ไม่ได้ให้ คุณไปซ้ำซ้ำซ้ำว่าผิดแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นหรือไปโทษ แบบคนที่เคยทำอย่างนี้ต่อเราแล้ว รอเธอนาเขาจะสะสมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ กรรมกรรมของเขากับกรรมของเราเราก็ต้องแยกกันนะคะไม่ใช่ว่าเขาทำกรรมอันนี้แล้วเราคิดว่ากรรมอันนี้ไม่ดีส่งมันจะส่งผลแบบเธอแน่นอนและเราก็มีความสะใจหรือสมน้ำหน้าหรือโกรธเขาต่อด้วยการที่เขาทำที่เราคิดว่าไม่ดีนะคะนี่คือเราเป็นผู้ที่ร่วมเวรกรรมกับเขาทันทีนะคะใจเราเนี่ยให้มันเป็นกลางให้ได้นะคะอย่าไปสุขอย่าไปทุกข์อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดอย่าไปชอบไม่ชอบอย่าไปชังอย่าไปแค้นอย่าไปเคืองนะคะพยายามทำอยู่ที่ มี center เป็นศูนย์กลางอ่ะอย่าเป็น ตัวใช้มันใหญ่คับฟ้าเลยมันก็ไม่ใช่หรือว่าตัวเรามันอ่อนเท่า ขี้เม็ดทรายก็ไม่ใช่การอ่อนน้อมถ่อมตนแบบนั้นเราไม่ได้ถ่อมตนจริงค่ะถ้าเรายังโกรธเป็นไฟแลบขนาดนั้นเราเรายังมีเราเป็นที่ตั้งเราสำคัญมั่นหมายว่าทุกคนจะต้องทำถูกอย่างที่เราคิด อย่างที่เราคาดหวัง เราไม่มีความเมตตาเรา ให้อภัยคนอื่นยังไม่เป็นให้อภัยตัวเองแล้วที่จะให้โอกาส คนอื่น เราให้โอกาสตัวเองก่อนนะคะที่จะให้โอกาสคนอื่นได้แก้ไขเนี่ยก็ยังไม่ได้เพราะฉะนั้น ถ้าเราสังเกตเรื่องพวกเนี้ย พวกเนี้ยมันเกิดขึ้นเร็วมากกับ กับอารมณ์อะค่ะมันเป็นอารมณ์อะค่ะที่เกิดขึ้น เราจะพิจารณาได้ว่าสิ่งพวกนี้ถ้าเราค่อยๆถอดถอนโดยการอดทนอดกลั้น อย่างมีเมตตานะคะใช้เมตตาเนี่ยเจริญเมตตาให้มากๆแล้วใช้มันเป็นมันเป็นตัวที่เจริญเจริญอารมณ์กรรมฐานนะคะเจริญให้ตัวเองให้โอกาสตัวเองเพื่อให้โอกาสคนอื่นให้โอกาสตัวเองมีเมตตากับตัวเองดับไฟ ดับไฟที่มันเกิดเป็น เสียงกรี๊ดอยู่ในใจดับไฟที่อยากจะกรี๊ดใส่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ดับไปก่อน อารมณ์นั้นน่ะให้ผ่อนคลาย ถ้าเกิดขึ้นต่อหน้า หายใจเข้าออกลึกๆนะคะเพื่อให้ตั้งสติได้ อย่างฉับไวมันไม่ใช่คนเฟกบางคนบอกว่าโอ้อย่างนี้เฟกนี่นาจริงๆแล้วโกรธเกลียดก็ออกมาเลยดีกว่าถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นคนตรงๆก็เอาออกมาเลยอันนี้ก็ไม่ใช่เขาเรียกคนมีสติค่ะคนมีสติน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกอันนี้ก็อยู่ในหลักพระพุทธศาสนาครูบาอาจารย์ก็สอนมีเคสนะคะมันไม่ใช่คนเฟกว่าดัดจริตนี้โกรธเราไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ค่ะเขาเรียกว่าคนตั้งสติคนไม่เผยอารมณ์ออกมาเรารู้จักอดทนแต่ว่าไม่ใช่ว่าโกรธแล้วดินทาลับหลังอันนี้ก็ไม่ใช่เราเป็นผู้ที่ต้องมีศีลไงคะมีศีลคือซื่อสัตย์กับตัวเองเราไม่ได้เราอภัยเราไม่แสดง ต่อหน้าเพราะเราอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่เรารู้สึกและเราก็ต้องเจริญเมตตาสิ่งนี้ให้ได้ไม่ใช่ไปเกลียดไปกรีดแต่ทำในอารมณ์ก่อนนะคะเบื้องต้นมันก็ต้องมีมันไม่ใช่ว่าดับได้เลยก็เป็นพระอนาคา หรือเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ละกันนะคะยังไม่ถึงเหมือนกัน
อนาคามี
<laughs> แต่ว่า แต่ว่าคืออยากจะบอกว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราจะคิดร้ายมนุษย์จะคิดร้ายเป็นเรื่องแรกก่อนจะคิดบวกนะคะเพราะว่าเราสะสมมาเรื่องเรื่องพวกนี้นานนมเราถึงมีแบบโทสะโลภะมีราคะมีอะไรต่างๆนำหน้าเสมอ เพราะฉะนั้นกลับมาที่คำถามว่าอะไร
หึ
คำถามว่าอะไรนะ
ว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรเรื่องกรรม
อืม เรื่องกรรม
อืมให้ให้กลัวขยะในกรรมไหม
เพราะฉะนั้นได้รับผล ใครทำยังไงรับผลของกรรมนั้นแน่นอนแต่การสร้างกุศลกับอกุศล
อืม
เร่งให้กรรมดีมากขึ้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็
ไม่ได้ให้กลัวจนไม่มีสติ
ไม่ได้ใช่ ไม่ให้กลัวจนไม่มีสติ อย่างเช่น คำสอนบางคำสอนต้องมีปัญญาประกอบด้วย
อืม
ท่านอาจจะไม่ได้พูดแค่คำสอนอย่างนั้น หรือมีคำสอนอย่างนั้นในบางลัทธิ ในบางกลุ่มคนก็ต้องให้พิจารณาพระพุทธเจ้าพระศาสดาสอนเป็นหลักนะคะ ไปเปรียบเทียบจากครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ อย่างเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ย เหมือนกับว่า เออเราเราไม่เอ่ยดีกว่า เราไม่เอ่ยเป็นเป็นว่าขัดแย้งกับข้อใดของของที่ใดดีกว่า
อืม
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราให้เกียรตินะคะ
อืม
ปัญญาของแต่ละคน แต่อยากจะบอกว่าศีลพัตตปรามาสคือการมีปัญญาประกอบหลักเหตุผล
ไม่ยึดติดใน
นะไม่ยึดติดเป็น เอาความ สอนด้วยให้กับความกลัว เอ่อเอาอย่างนี้นะคะ บางลัทธิบอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยสอนเรื่องทุกข์ ศาสนาพุทธเป็นผู้คิดลบทางทางตะวันตกก็เคยเคยมีข้อความนี้พูดมา พระพุทธเจ้า เอ่อได้ได้เคย การมีการถกเถียงแล้วครูบาอาจารย์ก็เคยไปอ่านนะคะ บอกว่า เราสอนเรื่องทุกข์เป็นตัวนำหน้าจริง แต่เราสอนพอต่อจากการสอนเรื่องทุกข์เนี่ยเราชี้ให้เห็นทุกข์และอะไรทำให้เกิดทุกข์และเราชี้ให้ออกจากทุกข์ยังไง
อืม
และผู้ที่สอนให้ออกจากทุกข์เนี่ยเหรอคือคนคิดลบ
อืม อืม
อันเนี้ยพระพุทธมันก็จะเป็นแบบว่าสิ่งที่ศาสนาพุทธสอน แต่ถ้าสอนให้ กลัวกลัวบาป
อืม
อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนี้จะตกนรกอย่างเดียว มันก็ไม่ใช่นะคะ มันมันก็ต้องต้องมีว่า
ข่มเหงจิต
มันเป็นการกดข่มไว้อะเราจะต้อง เรียนรู้และผุดขึ้นมาได้ว่า แล้วถ้าทำไปแล้ว วิธีแก้ไขไม่มี เรายอมรับผลของกรรมนั้น แต่ กรรมดีที่เราจะเจริญให้มากขึ้น เพื่อ เขาเรียกว่า ให้กุศลมันมันช่วยผ่อนผันอกุศลหรือผลกรรมที่เราจะได้รับมีนะคะแต่ว่าอาจจะก็จะต้องรับหรือรับช้าลงหรือก็
อืม
ถ้าสมมติว่าบรรลุไปแล้วก็ไม่ต้องไปตกอบายนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่บรรลุก็
มีสิทธิ์
ก็ยังมีสิทธิ์ก็ต้องบรรลุชั้นสูงสุดไปเลยอะค่ะที่เราไม่ได้เสวยขันธ์อีก
อืม
เพราะว่าขันเนี่ยเอาไว้รับ
กรรมเนาะ
กรรมนะคะเพราะว่าก็ยัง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 หลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
ยังไงก็ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเอาเป็นว่ามันดีขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วก็ก็อยากเน้นเรื่องของปัญญา
อืม ค่ะ
ฟังฟังใครสอนมาฟังทำอะไรมาคิด จะคิดจะพูดจะอ่านจะทำอะไรเงี้ย เราต้องมีปัญญาประกอบให้มันเขาเรียกว่ารู้ให้รอบ แล้วก็แตกฉานมัน
อืม
ไม่ไม่ไม่ไปหลงเชื่อว่าเขาพูดยังไงก็ ทำตามอย่างเดียวก้มหน้าก้มตาทำตามอย่างเดียว โดยไม่เขาเรียกว่ามันจะต้องมีความเฉลียวกับฉลาดมันปัญญามันต้องเดินรอบ
ใช่
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ก็พระพุทธศาสนาสอนให้เราแตกฉานเรื่องปัญญานะคะ เราก็ต้องเข้าให้ถึงพระพุทธศาสนาธรรมะแท้ๆของพระพุทธองค์ด้วยนะคะ นี่ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ